นี่ คุณทำอะไรอ่ะ อ๋อ กำลังจะงัดรถคนอื่นใช่ไหม
แล้วคุณเนี่ยเป็นใครยุ่งอะไรด้วยฮะ
จะไม่ให้ผมยุ่งได้ไงอ่ะ คุณกำลังจะงัดรถคนอื่นนะ ถ้าคุณยังไม่หยุดเนี่ย ผมจะโทรแจ้งตำรวจ
แจ้งความเหรอเอาสิเอาเลย
คุณครับ ขอโทษนะครับเกิดอะไรขึ้นเหรอ
คุณตำรวจมาพอดีเลยอ่ะคุณตำรวจคะผู้ชายคนนี้เนี่ยมันกำลังจะงัดรถฉันค่ะฉันเนี่ยจับได้คาหนังคาเขาเลยนะคะ
ไม่ใช่นะครับคุณตำรวจ ผู้หญิงคนนี้ต่างหากนะครับที่เป็นโจร ผมผ่านมาแถวนี้พอดี เห็นว่าเขาเนี่ย กำลังจะงัดรถคนอื่นนะครับ
งัดรถเหรอรถคันนี้เนี่ยนะ คุณตำรวจเห็นหรือยังคะว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นรถของฉัน
นี่มันหมายความว่าไงอ่ะ แล้วคุณจะงัดรถตัวเองทำไม
งัดรถอะไรอ่ะไม่มีฉันไม่เคยทำเลยนะนี่คุณเนี่ยอย่ามาใส่ร้ายฉันนะ
คุณครับ ผมว่าคุณเช็คดูในรถดีกว่านะครับ ว่ามีของอะไรหายหรือเปล่า
ได้ค่ะคุณตำรวจ
ส่วนคุณผมขอเช็คบัตรประชาชนด้วยครับ
ได้ครับ
คุณตำรวจคะแย่แล้วค่ะทองกับนาฬิกาของฉันเนี่ยหายไปค่ะ
ไม่ใช่นะครับคุณตำรวจ ทองกับนาฬิกาเนี่ยพี่ชายของผมเป็นคนซื้อให้เองนะครับตอนวันเกิดของผมอะ
งั้นผมขอดูทองกับนาฬิกาคุณหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ
คุณครับ ชื่อบนทองกับนาฬิกาของคุณน่ะ มันไม่ตรงกับบัตรประชาชนนะครับ
เห็นไหมฉันบอกแล้วว่าไอเนี่ยน่าจะเป็นขโมยแน่ๆเลยค่ะ
งั้น ผมขอยึดนาฬิกากับทองไว้เป็นหลักฐานก่อนนะครับ
ได้ค่ะ
ผมขอเชิญคุณไปให้ปากคำที่โรงพักด้วยนะครับ
ทำไมผมต้องไปด้วยครับ ก็ผมบอกแล้วว่าผมไม่ได้ทำ
แล้วแบบนี้ผมจะรู้ได้ยังไงล่ะครับ ว่าพวกคุณสองคนอ่ะใครโกหก
นั่นเองครับ ที่นี่มีกล้องวงจรปิด
คุณตำรวจคะเสียเวลาค่ะพามันไปโรงพักเลยค่ะ
เอ้า ทำไมอ่ะ กลัวเหรอ กลัวว่าตำรวจเนี่ย จะรู้ความจริงเหรอ
อ๋อพอ เดี๋ยวผมไปเช็คกล้องวงจรให้โอเคไหม สวัสดีครับ คุณครับ ผมอยากดูกล้องวงจรที่หันไปลานจอดรถด้านนู้นนะครับ
เออให้ดูไม่ได้ค่ะคือร้านเราไม่ให้ดูค่ะต้องมีหมายมาก่อนนะคะ
คุณครับ ผมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ กรุณาให้ความร่วมมือด้วยครับ
ได้ค่ะได้ค่ะไงเดี๋ยวฉันส่งไฟที่สอนอให้นะคะ
แก้มรอแป๊บหนึ่งนะ
ค่ะ
เออ โทษนะครับ เมื่อกี้ผมได้ยินคุณเรียกชื่อเธอ คุณรู้จักเขาเหรอครับ
ก็ผู้หญิงคนนั้นเขาเผลอเรียกชื่อตัวเองออกมาไง
ผมขอดูตาตำรวจได้ไหมครับ
นี่ไง คุณมีปัญหาอะไรไหม
ไม่มีครับ
งั้นเราดูคลิปมันต่อเลยนะครับ
นี่ไงครับคุณตำรวจ ผมบอกคุณแล้วไงครับว่าผมไม่ได้งัดรถของเขา
<laughs> ผมเห็นแล้วครับ แต่ว่าน่าเสียดายนะ ที่คุณไม่มีหลักฐาน
คุณพูดแบบนี้หมายความว่าไงอ่ะ
นาฬิกากับทองเนี่ย มันไม่ใช่ของคุณหรอกนะครับ คุณเป็นคนขโมยมา มันเป็นของผู้เสียหาย แต่ถ้าคุณอยากให้เรื่องนี้จบอ่ะ คุณก็จ่ายเงินผมมา 25,000 แล้วทุกอย่างก็จบ
ทำไมผมต้องจ่ายด้วยครับผมไม่ได้ทำอะไรผิดนี่
นี่ คุณจ่ายผมมาเถอะ เงิน 25,000 แลกกับคดีติดตัวของคุณเนี่ย ผมถือว่ามันน้อยมากเลยนะ นี่ คุณจ่ายเงินมา ทุกอย่างก็จบ จะจ่ายมาเถอะมันจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไง
กันก็ได้ครับ โอนแล้วนะครับ
แค่เนี้ยก็จบ ทำแบบนี้เรื่อยๆเนี่ย สบายจังเลยเว้ย เหนื่อยก็ไม่เหนื่อย <laughs> กลิ่นเงินนี่มันหอมจริงเลย
ว้าว ที่รักวันนี้เนี่ยที่รักเก่งมากเลยนะคะ ที่รักคะวันนี้ที่รักต้องพาเขาเนี่ยไปช้อปปิ้งซื้อเสื้อผ้าแล้วก็หาอะไรอร่อยๆกินนะ
เก่งบ้าอะไรของคุณ ทีหลังเนี่ยจะหาที่อ่ะหาที่ที่มันไม่มีกล้องหน่อย เกือบโดนจับได้หมดแล้วเนี่ย โอ้
ที่รักที่รักอย่าดูเขาแบบนี้สิคะ จริงๆวันนี้เนี่ยเราก็ได้ทั้งทองแล้วก็นาฬิกาไหนจะเงินสดอีกตั้ง20,000 <laughs> แค่นี้ก็ดีแล้วนี่คะเดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยเขาจะระวังกว่านี้นะ
จ้ะ
จับมันเลยครับพี่
นี่มันเรื่องอะไรคะ
เอานาฬิกากับทองมาให้ผมเดี๋ยวนี้
เฮ้ยนาฬิกากับทองเนี่ยมันเป็นของฉันไอ้นี่ต่างหากที่เป็นคนขโมยไปอ่ะคุณ
ชื่อนาฬิกาเนี่ยเป็นชื่อของผม ผมเป็นคนซื้อให้น้องชายของผมตอนวันเกิดเขาเอง มันก็ไม่แปลกหรอกนะที่ไม่ใช่ชื่อของคุณอ่ะ
นี่อย่าบอกนะว่า คุณ คือพี่ชายของอีตานี่ อีตานี่มีพี่ชายเป็นตำรวจเหรอทำสวยแล้วอ่ะเฮ้ย
ส่วนคุณไปคุยกันที่โรงพักทีเนี้ยได้นอนในคุกยาวแน่ ข้อหาปลอมแปลงเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ มึงจะไปไหน ไปโรงพักไป หลง คุมตัวผู้หญิงไปด้วย เฮ้ย
มันนี่เลย
ไป
นี่ปล่อยฉันนะ
ปล่อยด้วย
ไม่ปล่อยง่ายหรอกเว้ย
ปล่อยดิ